ครับมโนกนกกครับ วันนี้ ก่อนกลับกรุงเทพก็เลยมา เที่ยวที่ เนินมะปรางครับ เนินมะปรางที่ว่าเขาเรียกว่ากุ้ยหลินเมืองไทยฮะกุ้ยหลินเมืองไทยครับ สภาพแถวนี้จะเป็นภูเขาหินนะทั้งหมดแล้วทั้งแถบนะ ตอนนี้ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ว่า อันดับต้นๆของประเทศไทยแล้ว ก็มีถ้ำค้างคาวมีนู่นมีนั่น ตอนเย็นก็จะไปดูค้างคาวฮะผมเคยไปถ่ายทำแล้วครั้งหนึ่งถ้ำค้างคาวฮะ เป็นแสนๆตัวฮะออกมาจากถ้ำมืดฟ้ามัวดิน แต่ตอนนี้ผมมาอีกที่หนึ่งนะฮะ อีกซอกหนึ่งของเนินมะปราง เขาก็จะเป็นรีสอร์ทนะ แหล่งโฮมสเตย์ฮะมีนู่นมีนี่ขายนะฮะให้นักท่องเที่ยวนะครับ ก็ น่าเที่ยวฮะ เที่ยวเมืองไทยฮะเงินทองไม่รั่วไหลออกนอกประเทศครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปเรื่อยๆฮะพาไปดูนู่นดูนี่นะฮะ เดี๋ยวเก็บภาพสวยๆมาฝากครับ ครับตอนนี้ยังอยู่เนินมะปรางฮะอยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งฮะ ก็เดี๋ยวพาไปดู
แม่จับแล้วเดินไปเดินไป ค่อยๆเดินหัดเดิน
เขาก็จะทำเป็น corridor เดินไปชมวิวนะฮะ ก็น่าสนใจครับน่าสนใจมากนะฮะ คือถ้ามาแถวนี้แล้วไม่อยากกลับกรุงเทพฮะ <laughs> ไม่อยากกลับ
ใบบัวเดี๋ยวพ่อพา
อันนี้เขาเรียกว่าบ้านหมาบ้าใจดีฮะ หมาบ้าใจดี
ใบบัวไม่รอกันเลยเหรอ ฮะ แน่เห็นไหมเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
สวยไหมครับ ธรรมชาติสร้างสรรค์
ค่อยๆเดิน นะ ฮะ
ก็บางทีต้องขออภัยฮะกล้องผม มันโลเกตนะฮะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะ ก็พอดูได้ฮะถูถ่ายไปก่อน
ใบบัวเดินดี
เป็น corridor แคมป์หมาบ้าใจดี ชื่อเขานะฮะ <laughs> หมาบ้าใจดี นะฮะ เป็นคอริดอร์ทางเดินให้เราไปชมวิวนะฮะ แต่มันจะมี center point ที่ว่าค้างคาวฮะ เป็นแสนๆตัวที่ผมเคยเล่าฮะ ผมเคยถ่ายคลิปอยู่ จะออกมาจากถ้ำนะฮะเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าที่นี่จะมีค้างคาวออกมาป่ะนะ ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวก็จะไปอีกที่หนึ่งก็เดี๋ยว ถ้ามีก็เดี๋ยวถ่ายทำให้ดูนะ เห็นไหมฮะ จะมีค้างคาวสัญลักษณ์ค้างคาวนะ นี่เห็นไหมมีสุดทางลัดด้วย <laughs> หมายความว่าตรงนี้คือสุดครับ สุดละ สุดแคมป์หมาบ้าเขาแล้วนะฮะ ตรงนี้สุดละ เนี่ยเพื่อนๆดูนะฮะดู อันนี้คือแค่หนึ่งจุดนะฮะ หนึ่งจุดแหล่งท่องเที่ยวฮะ ที่เนินมะปรางนะฮะ ยังมีอีกเป็น10-20 จุดนะฮะที่ว่าสวยกว่านี้ฮะ เป็นแท่งหินปูนเงี้ย เป็นแท่ง บางแท่งก็แบบ Amazing ฮะเหมือนเมืองนอกนะฮะ แล้วก็จะมีนักปีนเขามาปีนนะนักปีนเขามาปีนมาอะไรเงี้ย ก็มีนักท่องเที่ยวพวกฝรั่งนะมาปีนนะฮะ ก็ เดี๋ยว พาไปดูอีกจุดนะฮะ รอแป๊บครับผม รอดูครับ ครับยังอยู่ที่แคมป์หมาป่าใจดีฮะ ก็จะเป็น สถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งนะ ก็ น่าเที่ยวฮะ ใคร ว่างก็ลองมาแวะครับ น่าจะราคาไม่แพงเป็นโฮมสเตย์ฮะกางเต็นท์ได้ฮะ กางเต็นท์ได้ ครับ จะมีถ้ำเลยนะ มีถ้ำ ทางเข้าถ้ำพระรถเมลีฮะ แต่มันค่ำแล้วก็คง <laughs> ไม่กล้าเข้าน่ากลัว ครับ จะเป็นถ้ำเป็นอะไรฮะข้างในนะฮะ ทำดีฮะทางดีมากก็เข้าไปข้างในนะฮะ ไปข้างใน ว่างๆก็มากันครับผม กุ้ยหลินเมืองไทยฮะ ครับมโนกครับตอนนี้อยู่กุ้ยหลินเมืองไทยฮะเนี่ยกำลังดูค้างคาวออกมาแล้วครับ นานออกมาแล้วครับเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเป็นสายเห็นไหมครับ เดี๋ยวจะเยอะกว่านี้ครับ เห็นไหมครับเป็นสายเห็นไหมครับดำๆเห็นไหม
นู่นออกมาแล้วโอ้อย่างเยอะเลยอ่ะ
เห็นไหมครับ
อย่างเยอะเลย ระวังนะสะดุดไอ้ตอไม้ตอไร่นะ
เห็นไหมครับน่ะค้างคาวครับ ออกมาจาก ภูเขาครับ เป็นสายแล้วครับเนี่ย
นั่งมานั่งมานั่ง
ดำๆนะ เห็นไหมครับ นั่นแหละครับสายดำๆก็คือค้างคาวครับ
แค่มาเนี่ย
ไปนู่นแล้ว ไปสายนู้นแล้ว
เขาก็จะมาออกมาเป็นพักเป็นพักนะฮะ
นู่นนะไปนู่นแล้วนะ เขาดูค้างคาวกันลูกเอาหมดแล้วเหรอ
ยางมันก็มาเรื่อยๆอ่ะ
ตรงนู้นนะพี่หนุ่ยนู่นนะ
นู่น
ไปไม่ได้แล้วตรงนู้นอ่ะ
นู่นข้างข่าวไปตรงนู้น นู่นออกไปเต็มเลยนะ
มันออกสายนู้นแล้วอ่ะ
เราต้องเดินไปทางนู้นนะ
มาสายเกินไป <laughs> ก็เห็นหน่อยเดียวฮะเขาออก
ไปด้วยกันดิไปทางนู้น ข้ามไปด้วยกันเลย นิดเดียวไป ตามล่าหาค้างคาว
กำลังเดิน ตาม ดูค้างคาวครับ เห็นไหมครับเป็นสายดำๆอยู่ เห็นไหมครับ ดำๆนะเงาดำๆนะนั่นเห็นไหมเป็นสายเนี่ยนี่ครับค้างคาว เห็นไหมครับ นี่แหละครับ ของจริงครับ ดูแล้วครับ ของจริงครับ เนี่ย ให้เพื่อนๆเห็นชัดๆแล้วครับเนี่ยเป็นแสนๆครับ นี่คือค้างคาวครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าสายพันธุ์ไหนนะ เนี่ยออกจาก เขาหินปูน ที่เนินมะปรางฮะ โอ้เห็นไหมครับ ชัดไหม ให้เพื่อนๆเห็นจัดๆเลยครับเนี่ย ครับ แต่โทษทีครับบางทีกล้องผมแม่งห่วยแตกฮะกล้องผมฮะ กล้องผมมันห่วยมาก ก็พอดูได้นะฮะเป็นสายๆนะฮะเนี่ยนั่นคือค้างคาวครับผม ออกมาจากเขาหินปูนฮะที่เนินมะปรางฮะดูครับดู เห็นชัดไหมครับ เป็นแสนๆนะครับเนี่ย โอ้เห็นไหมครับเนี่ย อือหือ สุดยอดแล้วครับ นี่ครับ โอ้โหชัดๆเลยครับเนี่ย โอ้โห โอ้โหชัดเลยครับเนี่ย โอเคครับ หอมปากหอมคอครับมโนกนครครับ เนี่ยเก็บมาฝากครับ มีอะไรดีๆเอาครับ คิดดีทำดีครับ ออกบ้านอย่าลืมใส่แมสนะครับ โควิดระบาดครับ เข้าบ้านล้างมืออาบน้ำแก้ผ้า อาบน้ำเรียบร้อยนะครับสวัสดีครับ บุญรักษาคนดีครับ ค้างคาวครับกำลังออก จากถ้ำ ที่เขาหินปูนครับ เนินมะปราง อันนี้วิวนี่ไม่ค่อยสวยเลยครับเพราะว่าติดสายไฟฮะ location ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะ ใครมาพิโลกก็อย่าลืมมาครับเนินมะปรางครับ ดูครับ ดูของจริงครับ เนี่ยค้างคาวครับผม เป็นแสนแสนล้านล้านตัวเนี่ย ออกมาจากเขาหินปูนนะที่
การชี้วัดความสมดุล
เนินมะปรางครับ
ของธรรมชาติด้วย
ดูชัดๆครับ โอ้โห เห็นไหมครับจะจะ
ด้านหลังโน้นนะครับจะเป็นเทือกเขาชมพูนะครับ เทือกเขาชมพูเลยนะครับ ด้านโน้นนะครับ โอ้
มีอะไรดีๆ เก็บมาฝากครับ